สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เรามาเรียนในรายวิชาการบริหารธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ในเรื่องของประเภทของธุรกิจขนาดย่อมนะคะ เรามาดูกัน นะคะการประกอบเขาบอกว่าการประกอบธุรกิจขนาดย่อมนะคะ มีอยู่มากมายนะคะหลายสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตการค้านะคะ การบริการนะคะ รวมถึงธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็โอท็อปด้วยนะคะ ซึ่ง <coughs> อาจเป็นธุรกิจในภาคการเกษตรนะคะ หรือนอกภาคการเกษตรนะคะ หรือในภาคบริการนะคะ ปัจจัยสำคัญในการเลือกประเภทธุรกิจนะคะ ขึ้นอยู่กับทักษะของผู้ประกอบการนะคะที่สามารถขับเคลื่อนธุรกิจนะคะโดยมีกระบวนการผลิตที่ยืดหยุ่นแล้วก็สอดคล้องนะคะกับความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็การยกระดับ ขีดความสามารถนะคะในการแข่งขันให้เป็นธุรกิจระหว่างประเทศได้นะคะ มาดูประเภทนะคะ ประเภทของธุรกิจนะคะ ธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ก็คือมีด้วยกัน 4 ประเภทนะคะ อันแรกเป็นธุรกิจการผลิตนะคะ 2 ธุรกิจการค้าส่งนะคะ 3 ธุรกิจการค้าปลีก แล้วก็ 4 นะคะ ธุรกิจบริการนะคะ ทีนี้มาดูธุรกิจการผลิตนะคะบอกว่าหมายถึงนะคะการแปลสภาพนะคะปัจจัยการผลิตโดยอาศัยนะคะกระบวนการการผลิตนะคะในการแปลงสภาพวัตถุดิบให้เป็น สินค้าหรือบริการนะคะตามความต้องการของผู้บริโภคนะคะซึ่งมีสินค้าจำนวนมากที่ผลิตขึ้นแล้วก็จำหน่ายเองโดยใช้เครื่องจักรนะคะแรงงานแล้วก็ฝีมือในการแปรรูปนะคะปัจจัยนะคะปัจจัยในการผลิตนะคะมีหน้าที่สำคัญของผู้ประกอบการนะคะในการผลิตสินค้าหรือบริการเนี่ยจำเป็นต้องแสวงหาปัจจัยการผลิตนะคะ ทีนี้มีการสั่งซื้อนะคะการสั่งซื้อวัตถุดิบนะคะก็คือต้องมีการกำหนดรายละเอียดของสินค้านะคะสำรวจตลาดนะคะในเรื่องแหล่งผลิตนะคะราคาคุณภาพของสินค้านะคะแล้วก็เจรจาต่อรองในเรื่องของราคาจำนวนแล้วก็ประเด็นต่างๆแล้วก็สั่งซื้อโดยออกใบสั่งซื้อสินค้านะคะเป็นหลักฐานในการติดต่อนะคะแล้วก็ขั้นตอนการเก็บรักษานะคะเขาบอกว่าผู้รับผิดชอบเนี่ยจะต้องเก็บรักษานะคะวัตถุดิบวัสดุแล้วก็สินค้าในสถานที่ที่มีสภาพเหมาะสมนะคะทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นในสถานที่จัดเก็บนะคะลักษณะการจัดเก็บวางสินค้าเนี่ยขั้นตอนการดำเนินการการผลิตเนี่ยแล้วก็วิธีการผลิตขึ้นอยู่กับลักษณะของผลผลิตด้วยนะคะทีนี้ธุรกิจค้าส่งนะคะเขาบอกว่าการค้าส่งนะคะคือกิจกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าหรือบริการนะคะให้กับองค์กรที่ซื้อไปนะคะเพื่อขายต่อหรือเพื่อใช้ในทางธุรกิจนะคะหรือนะคะหมายถึงกิจกรรมทั้งหมดของบุคคลหรือองค์กรที่ขายสินค้านะคะให้กับพ่อค้าปลีกและพ่อค้าคนอื่นๆนะคะหรือขายนะคะให้กับผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมนะคะผู้ใช้ที่เป็นสถาบันแล้วก็ผู้ใช้ทางธุรกิจนะคะแต่ไม่ได้ขายสินค้าในปริมาณที่มากนะคะให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนะคะองค์ประกอบของการค้านะคะ ก็คือ1นะคะทำหน้าที่เป็นผู้ขายนะคะผู้ขายต่อให้ลูกค้านะคะโดยมีปริมาณการสั่งซื้อแต่ละครั้งมีจำนวนมากนะคะ ลูกค้าของสถาบันการค้าส่งเนี่ยคือองค์กรที่ซื้อสินค้าไปเพื่อขายต่อหรือใช้ในการผลิตหรือให้บริการนะคะหรือนะคะใช้ในการดำเนินงานนะคะของกิจการนะคะเช่นพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกนะคะผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมผู้ใช้ที่เป็นสถาบันแล้วก็ผู้ใช้ทางธุรกิจต่างๆนะคะ3นะคะไม่ได้มุ่งขายสินค้าในปริมาณที่มากนะคะให้กับผู้บริโภคคนสุดท้าย แล้วก็ทีนี้มาดูประเภท ของการค้าส่งนะคะคือ1นะคะพ่อค้าส่งที่เป็นพ่อค้านะคะเป็นพ่อค้าส่งที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของสินค้านะคะที่ตนเองครอบครองอยู่นะคะโดยจะซื้อสินค้าจากผู้ผลิตหรือพ่อค้าส่งรายอื่นๆเนี่ยแล้วก็มีสินค้ามากมายหลายชนิดนะคะเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับผู้ซื้อที่ซื้อจำนวนมากนะคะการให้บริการแก่ลูกค้าแต่ละประเภทนะคะจะแตกต่างกันไปนะคะซึ่งพ่อค้าส่งที่เป็นพ่อค้านะคะแบ่งออกไปได้เป็น2ประเภทก็คือพ่อค้าส่งที่ให้บริการครบถ้วนนะคะแล้วก็พ่อค้าส่งที่ให้บริการจำกัดนะคะ2นายหน้าแล้วก็ตัวแทนนะคะเขาบอกว่านายหน้าแล้วก็ตัวแทนเนี่ยเป็นคนกลางที่ทำหน้าที่ประสานงานนะคะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายแต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้าที่ตน ดำเนินการนะคะแบ่งได้2ประเภทคือมีนายหน้าแล้วก็ตัวแทน3นะคะสาขาแล้วก็สำนักงานขายนะคะของผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตจะตั้งสาขาหรือสำนักงานขายขึ้นมานะคะเองในแต่ละท้องที่นะคะเพื่อจะจำหน่ายสินค้าให้ผู้ผลิตนะคะโดยซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรงนะคะสาขาและจะสำนักงานขายเนี่ยอาจจะเป็นการค้าส่งหรือการค้าปลีกก็ได้นะคะแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่สาขาขายของผู้ผลิตที่มีสินค้านะคะกับสำนักงานขายของผู้ผลิตที่ไม่มีสินค้า4นะคะพ่อค้าส่งประเภทอื่นๆนะคะเป็นพ่อค้าส่งน้ำมันเชื้อเพลิงคลังจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็แก๊สปิโตรเลียมเหลวนะคะพ่อค้าส่งรวบรวมสินค้าทางการธุรกิจการค้าปลีกนะคะเขาบอกว่าการค้าปลีกนะคะหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าหรือบริการนะคะให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนะคะเพื่อนำไปใช้ส่วนตัวนะคะหรือหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าหรือบริการนะคะโดยตรงแก่ผู้บริโภคคนสุดท้ายนะคะเพื่อการใช้ส่วนตัวและไม่ใช่เป็นการใช้เพื่อธุรกิจ การค้าปลีกนะคะการค้าปลีกจะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนั้นนะคะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณานะคะการแบ่งนะคะเนื่องจากร้านค้าปลีกนะคะในหนึ่งอาจจะถูกจัดกลุ่มให้เข้าอยู่หลายกลุ่มหลายประเภทนะคะเช่นร้าน 7-Eleven นะคะซึ่งจัดอยู่ในร้านค้าปลีกนะคะแบบร้านสะดวกซื้อก็ได้หรือเป็นร้านแบบลูกโซ่ก็ได้นะคะหรือเป็นร้านค้าปลีกแบบแฟรนไชส์ก็ได้นะคะในที่นี้นะคะจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะคือต่อไปเป็นประเภทของการค้าปลีกนะคะเขาบอกว่านะคะการค้าปลีกเนี่ย แบบมีร้านค้านะคะ ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าหรือบริการได้จากร้านค้าปลีกทั่วไปนะคะซึ่งแบ่งออกได้นะคะเป็น 11 ประเภทนะคะคือ 1. ร้านขายสินค้าเฉพาะอย่างนะคะห้างสรรพสินค้านะคะศูนย์การค้าครบวงจรนะคะร้านสัมภาหารแล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ ร้านขายสินค้าลดราคาพ่อค้าปลีกขายสินค้าราคาถูกนะคะร้านค้าขายสินค้าราคาถูกนะคะร้านค้าที่ใช้แคตตาล็อกนะคะมินิมาร์ทหรือร้าน สรรพาหารขนาดย่อมนะคะแล้วก็ร้านขายของชำหรือโชห่วยนะคะต่อไปนะคะการค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้านะคะในปัจจุบันได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะประกอบด้วยการขายตรงนะคะการตลาดทางตรงนะคะการขายโดยใช้เครื่องจักรอัตโนมัตินะคะธุรกิจที่ให้บริการในการซื้อนะคะแล้วก็องค์กรที่ทำการค้าปลีกนะคะเป็นธุรกิจที่ทำการค้าปลีกโดยขายสินค้านะคะให้กับผู้บริโภคนะคะซึ่งเกิดจากอำนาจการซื้อนะคะการยอมรับในตราสินค้าพนักงานขายนะคะก็จะได้รับการเข้าฝึกอบรมอย่างดีนะคะประกอบไปด้วยนะคะร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่จำกัดนะคะร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่สมัครใจนะคะสหกรณ์พ่อค้าปลีกนะคะสหกรณ์ผู้บริโภคนะคะร้านค้าปลีกที่ได้รับสิทธิบัตรแล้วก็การร่วมมือนะคะการบริหารสินค้านะคะต่อไปเป็นธุรกิจบริหารนะคะขอโทษธุรกิจบริการนะคะธุรกิจนะคะบริการเป็นธุรกิจที่ใช้พนักงานนะคะบริการนะคะตอบสนองความต้องการนะคะของลูกค้านะคะธุรกิจขนาดย่อมนะคะที่เป็นธุรกิจให้บริการที่มีอยู่หลายชนิดนะคะเพราะเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนไม่สูงมากนักนะคะแต่ต้องอาศัยแรงงานแล้วก็ฝีมือของบุคลากรนะคะเช่นร้านตัดผมร้านตัดเสื้อผ้านะคะร้านซักรีดนะคะสำนักงานบัญชีและกฎหมายแล้วก็ร้านเสริมสวยเป็นต้นนะคะปัญหาการดำเนินงานของธุรกิจบริการคือขาดข้อมูลพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะคะเนื่องจากนะคะยังไม่มีหน่วยงานที่ดูแลโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ธุรกิจบริการเนี่ยมีความหลากหลายสูงนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นจึงมีความหลากหลายแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขนะคะทั้งที่มีหน่วยงานเกี่ยวข้องมากแต่ขาดการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนแนวทางนะคะแนวทางการส่งเสริมการพัฒนา ธุรกิจบริการนะคะก็คือ1นะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะกลุ่มเป้าหมาย เป็นประเภทกลุ่มธุรกิจบริการเนี่ยควรที่ได้รับการส่งเสริมแล้วก็พัฒนานะคะก็คือกลุ่ม ธุรกิจบริการที่กำลังเติบโตนะคะกลุ่มธุรกิจบริการที่มีศักยภาพพร้อมนะคะพร้อมที่จะ จัดตั้งธุรกิจนะคะแล้วก็กลุ่มธุรกิจบริการพื้นฐานที่ควรได้รับการดูนะคะแนวแล้วก็กรอบแนวคิดการส่งเสริมนะคะการพัฒนาธุรกิจบริการเนี่ยก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการแล้วก็ส่งเสริมนะคะการบริการที่มีมาตรฐานนะคะโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้กำหนดไว้นะคะ ภารกิจก็คือได้กำหนดภารกิจนะคะก็คือ1นะคะการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการนะคะเพิ่มประสิทธิภาพระบบการจัดการนะคะแยกระดับคุณภาพแล้วก็มาตรฐานการประกอบธุรกิจนะคะส่งเสริมการพัฒนาระบบการตลาดสมัยใหม่นะคะส่งเสริมการเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะการสร้างค่านิยมในการสนับสนุนบริการไทยแล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มนะคะเชื่อมโยงธุรกิจบริการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็สรุปได้ว่านะคะ ประเภทของธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่ 4 ประเภท คือธุรกิจการผลิต ธุรกิจการค้าส่งนะคะธุรกิจการค้าปลีก แล้วก็ธุรกิจบริการนะคะซึ่งแต่ละธุรกิจเนี่ยก็มี ความหมายแล้วก็การแตกต่างแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของรูปแบบของธุรกิจขนาดย่อมไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ